ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ผมมาตีปลาในคนปลากระสูบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรวะ หนองบัวนะครับที่ราชภัฏของเชียงรายคนนะครับ วันนี้ ผมมากับเจ้า เรือทุกคนนะครับที่มันพับได้นะครับทุกคนนะครับผมที่สามารถใส่หลังมอไซค์ได้นะครับ แล้วก็ ขับไปเลยนะคนง่ายมากนะครับ โอเคทุกคนนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วคนนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะมีลุ้นหรือเปล่านะคนเพราะว่า หมายที่เนี่ยคือหมายมหาชนอยู่แล้วนะครับ ทุกคนต้องรู้จักนะครับผมมีคนมาตกนับไม่ถ้วนทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปประกอบเรือให้ทุกคนได้ดูว่ามันประกอบยังไงแล้วก็ใส่ยังไงคนนะไม่ยากเลยครับสำหรับใครที่อยากทำตามเลยครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปประกอบเรือก่อน เพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมนะฮะเพราะว่าตอนนี้เรามาสายทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจอปลาสักตัวหรือเปล่านะครับโอเคไปทุกคนวัยรุ่นทุกคนเดี๋ยวผมประกอบเรือให้ทุกคนได้ดูนะครับ จากที่ผมไปตกหลายครั้ง แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายตอนประกอบให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปดูเรือผมนะฮะตอนประกอบว่ามันเป็นยังไงนะครับ ทุกคน เนี่ยสองตัว ตัวไม่ใหญ่
อะไรพี่
พอดีแหละตัวไม่ใหญ่ แต่เมื่อกี้ใหญ่กว่านี้ตัวนึงไปไหน
ฟาดเบ็ดเหรอ
เนี่ยตัวนั้นมันพอได้อยู่ข้างใน ข้างในอ่ะ
ปลาอะไรนี่
ปลานิลเปล่า
ปลาหมอ
ปลาหมอเหรอเห็นปลานิลเนาะ ตัวที่ว่ายข้างในอ่ะใหญ่หน่อย เข้าไปใน สลายแล้วมั้ง
ไปหมด
ตัวนั้นใหญ่
น้ำมันลึกนี่
มันลึกเลยนะ
ยิงไม่ค่อยโดน
แต่มาเมื่อกี้นี่มี 2-3 ตัวนะ เนี่ยตัวนั้นใหญ่ตัวที่สองใช่ไหม ต้องตัวบนแล้ว น้ำมันลึกเราต้องลอยเนาะ
น้ำมันลึก
สัก 2-3 นิ้วเลยนะ
ช่วงนี้นี่ยิงยาก
หน้าหนาวเนาะต้องหน้าร้อนแล้วนะ
ปลามีเยอะเมื่อกี้ผมอยู่บนนู้นยิงปลาเยอะมากแต่มันลึก
มันไม่ค่อยลอยอ่ะ
มันไม่ขึ้นมาผิว นี่ทำเองนะพี่
ใช่ทำเล่น
ว่างฟาดข้างใน
โอ้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่ได้มานานแล้วปีแล้ว
สูบเยอะกระสูบ
เขาใส่ตะข่ายไม่ค่อยมีอ่ะ เขาใส่ตะข่ายเยอะ ปลากระสูบไปหมดแล้ว
สูบเยอะ ก่อนผมดำยิงว่ามันเข้าไปหมู่เลยนะ
ดำยิงฮะ
เออ
อ๋อที่นี่นะ
ใช่
ตัวไหนเยอะนะ
อะไรนะ
โซนไหนมันเยอะเลยปลา
โอ้กระสูบผมไม่เต็มเลย
เต็มเลยเหรอ
เรียกเข้ามาทีเป็นฝูง
เออ ถ้าพวกอาจจะได้อยู่นะ
แล้วก็ดำยิงคัดไซส์เอาได้2 โลกว่า
ส่วนมากไปทำอะไรกินฮะลาบเหรอ
กระสูบนี่ลาบ
ลาบหมูทอดเนาะ
ลาบอร่อย
ก้างเยอะเนาะ
ใช่ สูบเยอะชอบ
มีปลาช่อนไหมเนี่ยไม่มีมั้ง
ปลาช่อนก็มีปลาช่อนก็เยอะ
โดนปลากระสูบ
ชะโดเริ่มใหญ่ขึ้นมาก็จะไซส์ประมาณ ไม่เท่ากระบอกมั้งนะ เยอะ
มันไม่ค่อยรอดเนาะเจอกระสูบกินหมดแล้ว ผมมาตีปีที่แล้วไอ้ตัวนิดเดียวอะ
ปลาชะโด
ไอ้ช่อนนะ
มันสู้กระสูบไม่ได้กระสูบไล่เกี่ยว
ใช่นะ
มันไล่กินเป็นฝูงเลยมาเป็นหมู่เลยกระสูบไล่ไป ตัวใหญ่ เจอนั่นแล้วครับ เจอปลาบึก
ปลาบึกเหรอ
ปลาบึกดำๆอยู่ดีๆเอ๊ะอะไรมันว่ายเข้ามาตัวปลาตัวใหญ่เข้ามาหา
ตัวใหญ่นะเห็นออกช่วงหน้าฝนหรือเปล่าเห็นว่ายใหญ่มากเลยอะ
หน้าฝน
ใช่
เห็นดำเจอบ่อยนะ แต่ไม่ทันยิง
เห็นมันขึ้นน้ำใหญ่อยู่นะ
ยิงก็ไม่มีเกลอนมัดอีก ดึงตีน เดียวนี่ลอยสบายนะมันบึก
ใช่ฮะคนเดียวได้อยู่ สองคนนี้จมแน่นอน
<laughs> ตีไปสิ สูบเยอะ สูบเล็กก็เยอะ ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก
โลมีไหมฮะโล
ปลานิลเยอะอยู่เป็นหมู่ยิงไม่ได้น้ำลึก
ลอยช่วงหน้าไหนบ้างฮะพอดีเนี่ย
หน้าร้อนนี่แน่นอนพี่
นี่นอนหน้าร้อน
เอาอย่างเยอะเลยปลานิล แต่อยู่น้ำลึก
<laughs>
ไม่ไหว ยิง 4-5 ทีตัวจะใหญ่มาโดนสักตัว
ต้องดำจริงอย่างเดียวเนาะช่วงนี้เนาะ
ดำยิงเท่านั้น
ยอดแห่งความร้อนอ่ะ โหทุกคนเหนื่อยขอดื่มน้ำก่อนทุกคน ร้อน ร้อนจัดเลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับเรือของผมทุกคนนะครับ เอาละคน ถึงเวลาลุยงานนะครับผมนะฮะจากพี่ๆนะเมื่อกี้บอกว่ากระสูบเยอะนะคนนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้มานานนะคน โอเคเดี๋ยวเราไปลุยงานกันเลยกันทุกคนเพื่อ จะไม่เสียเวลานะครับไปจังหวะนี้ก็กัดแล้วทุกคนนะครับเมื่อกี้ตอนวัดไม่ได้ถ่ายไว้คน กล้องตัดงงมากเลย นี่ก็ ไซส์เล็กนะคนนะนี่ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ไซส์ไม่ใหญ่คน ปลาช่อนน้อยนะครับผม ไซส์ปลาเกลือนะฮะ โหตอนไล่กัดไม่ได้ถ่ายไว้คนนะฮะ ย้อนแสงเมื่อวันนี้ โห ปลาช่อนน้อยคนนะครับผม เดี๋ยวนะแป๊บนึง ขอตั้งลำเรือก่อน จังหวะไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าแดดร้อนทุกคนนะครับผม นี่ฮะ ไล่กัดมาตั้งไกลเลยนะ นี่ก็ตอนแรกหากระสูบทุกคน <laughs> ขี้เกียจตีกระสูบนะครับก็เลยมาตีปลาช่อนแทนทุกคนนะครับผม โอ้โหวัดแรงไปหน่อยทุกคน ปากฉีกเลย แต่ก็ไม่เป็นไรฮะสามารถ รักษาได้อยู่ โอ้โหทุกคน เดี๋ยว ปาก นี่ไปไหนวะเนี่ย นี่นะครับทุกคน <laughs> ปลาช่อนป๊อกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนขอเปลี่ยนกล้องก่อนก็เป็นแต้มแรกของ <laughs> ในการตก ปลากระสูบทุกคนนะครับปลากระสูบไม่กัดนะครับก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกบยางนะครับทุกคนนะครับผมนี่คือตัวแรกนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคนนะครับผม ปลาเกลือนะครับประมาณขีด2ขีดนะครับผม จากที่ตีมาได้สักพักหนึ่งนะครับ กระสูบไม่มีอาการก็เลยเปลี่ยนเหยื่อ เป็นกบยางทุกคนนะครับ สำหรับแต้มแรกของเราคนนะครับผมแล้วจังหวะไม่ได้ถ่ายด้วยจังหวะกัดทุกคน <laughs> นะครับวัดมาซะแรงเลยนะครับปากกระเจิงกระจายเลยนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนนะฮะผู้ถูกล่าไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปทุกคนนะครับ ผมตกแนวอนุรักษ์อยู่แล้วทุกคนนะครับผม ก็ถือว่า มาก็ ไม่เสียดายคนนะฮะอย่างน้อยก็ได้ตัวให้ทุกคนได้ดูนะครับ กระสูบมีแน่นอนทุกคนดูปลานิลไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ปลานิล ว่ายตามนี้เลยนะครับผมโอเคนะคนนะครับเดี๋ยวผมปล่อยในเรือนี่ก่อนถ้ามันโดดออกก็แล้วแต่นะครับผมนะฮะยังไงเราก็ปล่อยอยู่แล้วนะครับผม โอเคทุกคนนะครับเพื่อที่จะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราหาแต้มต่อไปนะครับโอเควัยรุ่นครับทุกคนนะครับตอนนี้ประมาณกี่โมงแล้วไม่รู้ประมาณ 5-6 โมงแล้วคนนะครับ จากที่ตีประมาณบ่าย 3ทุกคนบ่ายโมงฮะประมาณบ่าย ไม่มีตัวกัดทุกคนนะกระสูบนะครับไล่แต่ก็ไม่กัดทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะหนาวทุกคนมันไล่อยู่นะ ปกติกระสูบนี่คือเดือดมากนะครับทุกคนแต่ตีมาเนี่ย หย่อนลงไปทุกคนมันมีตัวนะเห็นแบบไล่อยู่นะแต่ไม่ดูฮะ นะครับ ก็ได้มาปลาช่อนนะฮะแล้วปลาช่อนก็ไม่มีจังหวะกัดให้ทุกคนได้ดูเลยฮะตอนแรกกะว่าจะไม่เอาลงคลิปนะคนแต่ก็เสียดายไหนๆก็ถ่ายแล้วคนนะฮะคลิปนี้ก็มีแค่ปลาช่อนตัวเดียวคน <laughs> ปลาเยอะมากคนนะครับปลาเนี่ยบอกว่าเยอะอยู่นะแต่มันไม่ยอมกัดทุกคนนะ ปลากระสูบนะ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรบรรยากาศหรือเปล่าทุกคนมันหนาวเนาะนะครับผม น่าจะถ้าหน้าร้อนหรือว่าหน้าฝนน่าจะกัดอีกในคนนะฮะเดี๋ยว อีก 2-3 เดือนเดี๋ยวหน้าช่วงหน้าฝนเดี๋ยวเรามาลองมาซ้ำอีกทีนึงครับผมก็พี่ๆน้าๆนะครับผมใครที่รับชมก็ฝาก กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าบรรยากาศดีนะครับผมแต่ปลาบ่มี <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับผม EP ต่อไปทุกคนนะครับกับเรือของเราคน พับได้นะครับ <sighs> โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกคน